แนวคิดในการได้ทุกอย่างที่ต้องการนั้นเกี่ยวข้องกับวิธีคิด และการลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ นี่คือเก้าวิธีคิดที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย หนึ่ง กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนถ้าคุณไม่รู้ว่า ต้องการอะไรคุณจะไปถึงมันได้อย่างไร ตั้งเป้าหมายให้ชัดและเป็นรูปธรรมเช่น อยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทภายในหนึ่งปีแทนที่จะพูดแค่อยากรวยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเป้าหมายที่ดีต้องมีรายละเอียด และสามารถวัดผลได้เพื่อให้คุณมีทิศทางที่แน่นอนในการดำเนินชีวิต หรือทำธุรกิจเมื่อคุณตั้งเป้าหมายชัดเจน คุณจะมีทิศทางที่แน่นอนในการลงมือทำ และสามารถวัดความสำเร็จของตัวเองได้ สอง คิดและเชื่อมั่นว่าทำได้ความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้สมองจะหาหนทางให้คุณเองเปลี่ยนความคิดจากทำไม่ได้ เป็นจะทำยังไงให้ได้ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้เป้าหมายเป็นจริงถ้าคุณไม่เชื่อว่าทำได้ตั้งแต่แรกโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็แทบไม่มีเพราะสมองของคุณจะหาข้ออ้างมาขัดขวางตัวเองวิธีฝึกให้ตัวเองเชื่อว่าทำได้เปลี่ยนคำพูดกับตัวเองจากทำไม่ได้หรอกเป็นต้องมีวิธีสิจากเราคงไม่เก่งพอเป็นเรายังต้องเรียนรู้อีกแต่เราทำได้ล้อมรอบต่อ วัวเองด้วยคนที่คิดบวกคนที่ประสบความสำเร็จมักคิดว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ อยู่เสมอถ้าคุณอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ลบคุณจะเริ่มสงสัยในตัวเองถ้าคุณเชื่อว่าทำได้คุณจะหาทางไปต่อเสมอแต่ถ้าคุณไม่เชื่อทุกอย่างก็จบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สาม ลงมือทำและปรับปรุงตลอดเวลาความคิดที่ดีไม่พอคุณต้องลงมือทำ และเรียนรู้จากความผิดพลาดยิ่งลงมือทำเร็วเท่าไหร่คุณจะพบทางที่ใช่เร็วขึ้นเท่านั้นการมีเป้าหมาย และความเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอถ้าคุณไม่ลงมือทำจริงๆคุณจะไม่มีวันไปถึงเป้าหมายได้และเมื่อลงมือทำแล้วคุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับปรุงตลอดเวลาเพื่อให้ดีขึ้นเรื่อยๆลงมือทำทันทีอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบคนที่ประสบความสำเร็จ จะเริ่มลงมือทำทันทีแม้จะยังไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ล้มเหลวมักรอ เวลาที่เหมาะสม ซึ่งอาจไม่มีวันมาถึง เรียนรู้จากความผิดพลาดความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบแต่เป็นข้อมูลที่ช่วยให้คุณปรับปรุงทุกความล้มเหลวคือโอกาสเรียนรู้และทำให้คุณฉลาดขึ้นรับฟีดแบ็ก และนำไปใช้อย่ากลัวคำวิจารณ์เพราะมันช่วยให้คุณเติบโตฟังความคิดเห็น จากลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือโค้ชแล้วนำมาปรับปรุงสร้างนิสัยแห่งการลงมือทำกำหนด สาม สิ่งสำคัญที่ต้องทำในแต่ละวันใช้หลัก ห้า วินาที นับถอย หลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้ว ทำเลยลงมือทำทันทีอย่ารอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆทุกวันรับฟัง feedback และนำไปใช้ใช้หลัก ห้า วินาที เพื่อสร้างนิสัยลงมือทำความสำเร็จ ไม่ได้มาจากคนที่ฉลาดที่สุด แต่มาจากคนที่ลงมือทำและไม่ยอมแพ้ สี่ คิดแก้ปัญหาไม่ใช่โฟกัสที่ปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับปัญหาให้คิดว่าจะแก้ไขมันยังไง คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาน้อยกว่าคนอื่น พวกเขาแค่หาทางออกได้ดีกว่าหลายคน เมื่อเจอปัญหามักจะจมอยู่กับมันคิดวงเวียนถึงความล้มเหลวกลัวสิ่งที่อาจผิดพลาดและหมดกำลังงใจแต่คนที่ประสบความสำเร็จ จะใช้พลังงานไปกับการหาทางแก้ไข แทนที่จะเสียเวลาไปกับการบ่น หรือตำหนิตัวเองเปลี่ยนมุมมองจากปัญหาเป็นโอกาสแทนที่จะคิดว่า ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันให้ถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ตั้งคำถามเพื่อหาทางออก อกถามตัวเองว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้างหลีกเลี่ยงคำถามที่สร้างข้อจำกัดเช่น ทำไมฉันถึงโชคร้ายจังปัญหาเป็นส่วนเล็กๆแล้วแก้ไปทีละขั้นถ้าปัญหาใหญ่เกินไปให้แยกเป็นขั้นตอนเล็กๆโฟกัส
แบ่งปัญหา
ที่การแก้ไขทีละจุดไม่ต้องรีบแก้ทุกอย่างพร้อมกันฝึกคิดนอกกรอบบางครั้งการแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องงอใช้วิธีเดิมเสมอไปคิดนอกกรอบลองวิธีใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำหยุดโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้ว ทำในสิ่งที่ควบคุมได้อย่าเสียเวลาบ่นกับสิ่งที่แก้ไม่ได้เช่นสภาพเศรษฐกิจหรืออดีตที่ผ่านไปแล้วโฟกัสที่สิ่งที่คุณทำได้เช่นปรับกลยุทธ์เพิ่มความสามารถของตัวเองเปลี่ยนปัญหาให้เป็นแรงผลักดันคนที่ประสบความสำเร็จมักใช้ปัญหา เป็นแรงกระตุ้นถ้าคุณล้มเหลวให้ใช้มันเป็นบทเรียนไม่ใช่ข้ออ้างเปลี่ยนมุมมองปัญหาคือโอกาสตั้งคำถามให้ถูกเพื่อหาทางแก้แบ่งปัญหาเป็นส่วนเล็กๆแล้ว แก้ไปทีละขั้นฝึกคิดนอกกรอบหาทางใหม่ๆโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้แล้วลงมือทำใช้ปัญหาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเติบโตคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาน้อยกว่าคนอื่นแต่พวกเขาหาทางแก้ได้ดีกว่า ห้า มีความยืดหยุ่นและปรับตัวบางครั้งแผน A อาจไม่ได้ผลแต่ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนเป็นแผน B C หรือ D คุณก็ยังไปถึงเป้าหมายได้ความล้มเหลวคือการเรียนรู้ไม่ใช่จุดจบมีความยืดหยุ่น และปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความสามารถในการปรับตัว และยืดหยุ่น เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณอยู่รอดและประสบความสำเร็จคนที่ยึดติดกับวิธีเดิมๆมักจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแต่คนที่ปรับตัวเร็วจะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงความสำคัญของความยืดหยุ่น และการปรับตัวโลกเปลี่ยนแปลงเร็ว เทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคมเปลี่ยนไปตลอด ถ้าคุณไม่ปรับตัวคุณจะล้าหลังแผน A อาจไม่ work เสมอไปการยึดติดกับวิธีเดิมๆ อาจทำให้คุณพลาดโอกาสความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบ ถ้าคุณปรับตัวได้คุณสามารถเรียนรู้และก้าวต่อไปเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส ไม่ใช่อุปสรรคฝึกตัวเองให้คิดบวกกับสถานการณ์ใหม่ๆ ถามตัวเองว่า ฉันจะใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไงลองวิธีใหม่ๆ อย่ากลัวความล้มเหลว ถ้าวิธีเดิมไม่ work ให้ลองทำสิ่งใหม่ การล้มเหลว ไม่ใช่เรื่องแย่แต่มันคือข้อมูลที่ช่วยให้เราปรับปรุงปรับตัวเร็ว โดยการเรียนรู้ตลอดเวลา คนที่ปรับตัวได้ดีคือคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตอ่านหนังสือ ดูคอร์สออนไลน์ ฟังพอดแคสต์ เพื่ออัปเดตตัวเองฝึกทักษะใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่ออนาคตมีแผนสำรองเสมอแผน B C D อย่าฝากทุกอย่างไว้กับทางเลือกเดียวคิดล่วงหน้าว่า ถ้าแผน A ไม่สำเร็จฉันจะทำอะไรต่อฝึกให้ตัวเองสบายใจกับความไม่แน่นอนโลกนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรคงที่ฝึกตัวเอง ให้รับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดแทนที่จะเครียดกับอนาคตให้โฟกัส ที่การเตรียมตัวให้พร้อมเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง มองว่านี่คือโอกาสไม่ใช่อุปสรรคขอลองวิธีใหม่ๆ อย่ายึด เดติดกับวิธีเดิมเรียนรู้ตลอดเวลาเพื่อปรับตัวได้เร็วขึ้นมีแผนสำรองเสมอ B C D ฝึกตัวเอง ให้สบายใจกับความไม่แน่นอนคนที่อยู่รอด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่เป็นคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด หก ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการกระทำรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ ที่ให้ผลลัพธ์มากที่สุดแล้วทุ่มเทกับสิ่งนั้นลดเวลาทำสิ่งที่ไม่จำเป็นกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือคือแนวคิดที่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุ หมายความว่ามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณทำเท่านั้นที่สร้างผลลัพธ์ได้มากที่สุด ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ กับการทำงานหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดงานที่ไม่สำคัญออกหรือมอบหมายให้คนอื่น ทำโฟกัส ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนรู้เฉพาะสิ่งที่มีผลมากที่สุด ใช้เวลากับคนและสิ่งที่มีค่ากับคุณจริงๆ เน้นธุรกิจและการเงินที่ให้กำไรมากที่สุดแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ อย่าจัดการแค่ปลายเหตุ ทำให้น้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้นด้วยกฎ แปดสิบ ยี่สิบ เจ็ด สร้างเครือข่ายและเรียนรู้จากคนเก่ง ไม่มีใครสำเร็จได้เพียงลำพังมัน สร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีความคิดดีและประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นความสำเร็จไม่ได้ขึ้นนอนอยู่กับแค่สิ่งที่คุณรู้ แต่ขึ้นอยู่กับคนที่คุณรู้จัก ด้วยการมีเครือข่ายที่ดีสามารถเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เจอไอเดียที่ดีขึ้น และเข้าถึงโอกาสที่คุณอาจไม่เคยคิดถึงคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ได้เก่งทุกเรื่องแต่พวกเขารู้จักเชื่อมโยงตัวเองกับคนที่เก่งกว่า และเรียนรู้จากพวกเขาวิธีสร้าง เครือข่ายที่มีคุณค่าเริ่มจากการให้ก่อนเข้าร่วมกลุ่มและชุมชนที่เกี่ยวข้องเข้าหาคนที่เก่งกว่า และเรียนรู้จากพวกเขาใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์เข้าหาคนที่เก่งกว่า และเรียนรู้จากพวกเขาหาคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากทำแล้วศึกษาว่าพวกเขาคิดและทำอย่างไรอย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำคนที่ประสบความสำเร็จจะหลายคนเต็มใจช่วยเหลือตั้งคำถามให้ถูกต้องเช่น คุณมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากทำสิ่งนี้บ้างใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ติดตาม และเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในสายงานของคุณแชร์ไอเดียและให้คุณค่าเพื่อดึงดูดคนที่สนใจเรื่องเดียวกันให้มากกว่าที่จะรับอย่าเข้าไปหาเครือข่ายแค่เพื่อขอหรือเอาประโยชน์ให้คุณค่าแก่คนอื่นก่อนเช่นแชร์ความรู้ช่วยเหลือหรือแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์คนที่ให้ก่อนมักได้รับโอกาสกลับคืนมาเสมอการสร้างเครือข่ายช่วยเปิดโอกาสและเร่งความสำเร็จหาคนที่เก่งกว่าและเรียนรู้จากพวกเขาเข้าร่วมกลุ่มอีเวนต์และชุมชนที่เกี่ยวข้องใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างการเชื่อมต่อให้มากกว่าที่จะรับแล้วโอกาสจะมาหาคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างแค่รู้จักคนที่เก่งในสิ่งที่คุณต้องการก็พอ แปด พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วคุณต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมออ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันจบเพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนที่หยุดพัฒนาคือล้าหลังในขณะที่คนที่เรียนรู้และปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาคือคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวการพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายถึงแค่การเรียนหนังสือแต่รวมถึงการพัฒนาทักษะความคิดและนิสัย ที่ช่วยให้คุณเติบโตทั้งในชีวิตส่วนตัวและอาชีพการงานตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจนคนที่เติบโตเร็วที่สุดคือ อาคนที่มีเป้าหมายชัดเจนถามตัวเองว่า ฉันอยากเก่งเรื่องอะไรกำหนดเป้าหมายที่วัดผลได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกวันโลกเปลี่ยนแปลงเร็วคนที่ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังหาความรู้จากแหล่งต่างๆ เช่นหนังสือพอดแคสต์คอร์สออนไลน์พบปะคนเก่งๆ ออกจาก comfort zone และลองสิ่งใหม่ ถ้าคุณทำแต่สิ่งเดิมๆชีวิตของคุณจะเหมือนเดิมคนที่เติบโตเร็วคือคนที่กล้าทำสิ่งที่ท้าทายฝึกวินัย และความสม่ำเสมอ พรสวรรค์ไม่สำคัญเท่า วินัยคนที่พัฒนาเร็วคือคนที่ฝึกฝนทุกวัน ไม่ใช่แค่ทำตามอารมณ์พัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการอย่าพัฒนาทักษะแค่ตามใจตัวเองแต่ให้ดูว่าทักษะไหน ช่วยเพิ่มโอกาสในชีวิตทักษะที่เป็นที่ต้องการ เช่นการสื่อสาร และการขายทักษะการใช้เทคโนโลยีการแก้ปัญหา และการคิดวิเคราะห์สร้างนิสัยยอที่ช่วยให้คุณเติบโตนิสัยเล็กๆส่งผลต่อชีวิต ในระยะยาวฝึกนิสัยที่ทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ง่ายขึ้นเช่นตื่นเช้า เพื่อมีเวลาพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีจดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ทุกวัน หาคนเก่งๆ เป็นที่ปรึกษาการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จช่วยให้คุณพัฒนาเร็วขึ้นลองหาคนที่เก่ง ในสายงานของคุณแล้วศึกษาว่าพวกเขาคิดและทำอย่างไรสรุป และพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกเดือน หรือทุกปีลองถามตัวเองว่าฉันเติบโตขึ้นแค่ไหนอะไรที่ฉันทำได้ดีและอะไรที่ต้องปรับปรุงปรับปรุงสิ่งที่ยังไม่ดีและโฟกัสสิ่งที่ทำได้ดีให้ดียิ่งขึ้นวิธีพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าคุณอยากเก่งอะไรเรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกวันจากหนังสือคอร์สเรียนและคนเก่งๆ ออกจาก comfort zone ลองทำสิ่งที่ท้าทายฝึกวินัยและคอความสม่ำเสมอทำสิ่งเล็กๆทุกวันพัฒนาทักษะที่มีมูลค่า เลือกเรียนสิ่งที่เพิ่มโอกาส ในชีวิตสร้างนิสัยที่ดี เพราะนิสัยคือพื้นฐานของความสำเร็จหาที่ปรึกษาหรือเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าสรุป และพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง ทบทวน และปรับปรุงเสมอถ้าคุณพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันผ่านไปหนึ่งปีคุณจะเก่งขึ้นกว่าตอนนี้ สามสิบเจ็ด เท่า เก้า อดทนและมีวินัยความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ต้องมีความอดทนและทำสิ่งเล็กๆอย่างต่อเนื่อง เพราะสิ่งเหล่านี้จะรวมกันเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่อดทนและมีวินัย กุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริงความอดทนและวินัยเป็นสองสิ่งที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จออกจากคนที่ล้มเลิกกลางทางความอดทนคือความสามารถในการเผชิญอุปสรรคและเดินหน้าต่อแม้จะเจอความยากลำบากวินัยคือความสามารถในการทำสิ่งที่ควรทำแม้ว่าจะไม่อยากทำก็ตามความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคแต่เกิดจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้ทำไมคอวอหามอดทนและวินัยถึงสำคัญชีวิตไม่มีอะไรได้มาง่ายๆคนที่ยอมแพ้เร็วมักจะไม่ประสบความสำเร็จพรสวรรค์ไม่สำคัญเท่าความพยายามคนที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดแต่คือคนที่ไม่ล้มเลิกวินัยช่วยให้คุณก้าวว่าหน้าแม้ไม่มีแรงบันดาลใจคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกอยากทำแค่ลงมือทำวิธีฝึกความอดทนมองอุปสรรคเป็นบททดสอบไม่ใช่ปัญหาทุกความสำเร็จจะมักมาพร้อมกับความล้มเหลวหลายครั้งก่อนหน้านั้น ถ้าคุณเจอปัญหาให้ถามตัวเองว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างอดทนกับกระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์คนส่วนใหญ่ล้มเลิกเพราะอยากเฮเห็นผลเร็วเกินไปให้โฟกัสที่กระบวนการแทนเช่นถ้าคุณอยากลดน้ำหนักอย่าโฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งให้โฟกัสที่การออกกำลังกายและกินอาหารดีๆทุกวันเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งมันคือโอกาสในการเรียนรู้ทุกครั้งที่พลาดให้ถามตัวเองว่าฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรวิธีฝึกวินัยทำสิ่งที่ต้องทำแม้จะไม่อยากทำก็ตามคนที่มีวินัยไม่ได้ทำงานเพราะรู้สึกอยากทำแต่ทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำฝึกตัวเองให้ทำสิ่งสำคัญก่อนแม้จะไม่มีอารมณ์ทำอดทนและมีวินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จความอดทนทำให้คุณไม่ยอมแพ้แม้จะเจออุปสรรคความล้มเหลวเป็นแค่บททดสอบไม่ใช่จุดจบวินัยคือการทำสิ่งที่ควรทำแม้จะไม่อยากทำใช้กฎ ห้า วินาทีช่วยให้เริ่มต้นง่ายขึ้นสร้างนิสัยจากการทำสิ่งเล็กๆก่อนมีระบบสนับสนุนตัวเองเพื่อช่วยให้ทำต่อเนื่องคนที่มีวินัยและอดทนคือคนที่สามารถเอาชนะทุกความยากลำบากและไปถึงเป้าหมายที่ต้องการได้ถ้าคุณปรับวิธีคิดเหล่านี้ให้เป็นนิสัยคุณจะสามารถได้ทุกอย่างที่ต้องการไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เพราะคุณสร้างมันขึ้นมาเอง